สวัสดีครับผมพ้อกับครัวลุงอึ่งพาแซ่บเช่นเคยครับมื้อนี้ได้ผัดพริกแกงหมูสามชั้นใส่ถั่วฝักยาวครับแปะมาอาหารไทยครับพี่น้องมื้อนี้อาหารไทยแซ่บๆครับผมแล้วสิบอกเคล็ดลับในการผัดถั่วจังใดมันจะได้เขียวตลอดน่ากินอยู่ตลอดเวลาครับผมมาก่อนอื่นเรามาเตรียมวัตถุดิบครับบ่ว่าจะเป็นครับหมูสามชั้นหั่นเป็นชิ้นครับพอดีคำครับผมหรือพี่น้องมักแบบใดก็หั่นตามใจชอบได้เลยครับ จากนั้นก็สิมีพริกแกงครับกระเทียมครับผมจะเอาไปผัดร่วมกันนะครับผมแล้วก็ใบมะกรูดฉีกครับผมประมาณนี้ครับ แล้วก็ถั่วฝักยาวครับ นี่ครับผมตัวนี้ผมล้างเกลือทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะครับ มาเบิ่งขั้นตอนเลยครับว่าเฮ็ดจังใดถั่วฝักยาวสิได้เขียวตลอด ต้มน้ำให้ร้อนครับผมแล้วเอาถั่วฝักยาวลงไปลวกนะครับประมาณ สามถึงห้า นาทีนะครับพี่น้องหรือว่า สังเกตยังไงจนถั่วเราออกสีเขียวเข้มนะถือว่าใส่ได้แล้วครับก็ประมาณนี้แหละพี่น้อง ถือว่าโอแล้วครับ ถั่วฝักยาวเราจะเขียวเราจะไม่เหลืองนะครับน่ากินอยู่ตลอดเวลานะครับพี่น้องพอเราได้ตามที่ต้องการเราก็ ตัก พักไว้ครับรอมันเย็นจักหน่อยครับพี่น้อง นี่ครับผมจะพักไว้นะครับมาบัดนี้ครับผมสิพาไปผัดนะครับผมจะเอาพริกแกงลงไปก่อนนะครับ ผัดให้มันหอมแล้วตามด้วยกระเทียมครับ ใส่ลงไปเลยครับเราผัดร่วมกันเลยครับพี่น้องบัดนี้ นะ หอมๆจากนั้นพริกแกงเราได้ที่เราก็เอาหมูสามชั้นเตรียมไว้ซอยไว้นะครับลงไปผัดร่วมกันเลยครับ ผัดจนสุกเด้อพี่น้อง นะครับผัดไปเรื่อยๆแล้วครับ หอมทั่วตึกคือเก่านะครับสำหรับผัดพริกแกงเรานะครับสุดยอดอีหลีครับพี่น้องหอมอีหลีเด้นะครับผัดไปเรื่อยๆครับผม จากนั้นผมก็เติมน้ำครับ ตามใจชอบนะน้ำหน่อยน้ำหลายแล้วแต่ผู้มักนะครับส่วนผมก็จะประมาณนี้นะครับเอาบ่เอาหลายนะครับน้ำเอาพอได้ตัก หาดข้าวสวยแซ่บๆครับมาปรุงรสครับผม พ่อเยชูสองช้อนชาน้ำตาลหนึ่งช้อนโต๊ะ ซอสหอยนะครับแล้วแต่ผู้มักนะครับใส่ตามใจชอบครับแล้วก็ผงปรุงรสครับผมใส่ลงไปครับหนึ่งช้อนชา แล้วคุเลคุเลจักหน่อยให้เข้ากันครับให้เครื่องเข้ากันนะครับเริ่มมีกลิ่นหอมแล้วพี่น้องแล้วก็ตามด้วยมะกรูดฉีกนะครับใส่ลงไปเลยพี่น้องเพิ่มความหอมนะครับสำหรับผัดพริกแกงเรานะครับ นี่ครับเราคุเล่คุเล่ครับผม ให้ใบมะกรูดนะครับสลดจากนั้นก็ตามด้วยถั่วฝักยาวนะครับที่เราพักไว้นะครับเอามาผัดร่วมกันเลยครับบัดนี้อ่าเริ่มน่ากินแล้วครับพี่น้องเป็นไดหน้าตานะครับ น่ากินบ่ครับ สำหรับผัดพริกแกงหมูสามชั้นใส่ถั่วฝักยาวพุ่นแล้วเคล็ดลับผมก็บอกไปแล้วเด้อครับเฮ็ดจังใดถั่วมันสิบ่ เหลืองนะครับ นะครับผัดไปแล้วเราก็ซิมเบิ่งแซ่บบ่แซ่บบ่ขาดหยังก็เติมเอาครับแล้วแต่ผู้มักนะครับมักเค็มก็เติมน้ำปลาครับ <laughs> นะครับ มักแซ่บอีกก็เติมพะเยชูครับนี่ครับหน้าตาออกมาครับน่ากินมากๆเลยครับพี่น้องมีผู้ใดมักคือผมบ่มากับคอมเมนต์บอกนะครับ มาจัดเสิร์ฟเลยครับ พุ่นแล้ว ราดกับข้าวสวยฮ้อนนี่แซ่บขนาดครับพี่น้องบอกไว้ก่อนนะสำหรับเมนูนี้นะครับผู้ใดมาก็ลองเฮ็ดกินเบิ่งครับ มาพี่น้องมาแซ่บๆนำกันครับสำหรับผัดพริกแกงหมูสามชั้นใส่ถั่วฝักยาวนะครับคันพี่น้องมาก็กดไลค์กดแชร์ให้แหน่ด้วยครับเพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อไปครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับผม